สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำรถกระบะ4ประตูนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะคะ กว้างๆค่ะ ทรงสวยค่ะ ดูแลง่ายนะคะ อะไรหาง่ายด้วยนะคะทุกท่าน ราคาตัดสดนะคะคันนี้ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน Isuzu d-max รถบ้านแท้ปี 04 นะคะ รถกระบะ 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีดีเซลนะคะทุกท่าน ไมล์เพียง 100,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ผ่านการใช้งานมาก็เรียกว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะคะคันนี้นะคะ สีสันรอบคันนี้เดิมๆบางๆค่ะทุกท่านไม่มีรอยชนนะคะ ภายในสวยสะอาดตามรูปนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ ใช้งานขึ้นลงได้ครบเบรกมือสมบูรณ์ดีค่ะทุกท่าน ภายในสวยนะคะ ครัชซีสวยค่ะไม่ผุไม่ดามค่ะ แต่สีสันรอบคันนี้ต้องมาเก็บสีกันบ้างนะคะ ทุกท่านถ้าไม่ซีเรียสก็ไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ สีมีซีดบ้างค่ะ 3-4 ชิ้นด้วยกันนะคะ ตากแดดสีซีดนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องเกียร์นะคะ สามารถใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ค่ะ วิ่งทางใกล้ทางไกลใช้งานได้แบบสบายใจหายห่วงนะคะทุกท่าน ขึ้นเหนือล่องใต้ไปได้สบายชิวๆนะคะ 169,000 บาท ราคานี้มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะทุกท่าน ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเจ้าของรถนะคะ โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการที่จะนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของรถไม่ใช่นายหน้านะคะ หากท่านใดสนใจ ควรเดินทางไปดูด้วยตนเองเท่านั้นนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ